จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโชติการามหมู่3บ้านโพนทัน ชื่อชุดการแสดงเต้นประกอบเพลงไงง่องวันนี้ ขอเวลาเตรียมแป๊บหนึ่งมีโฆษกไหมลูก มีโอ้ ลูกหลานของเราเก่งอยู่แล้วนะคะ มา ขอ จัดเวทีแป๊บหนึ่ง เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ บู คนไหนจะเป็นโฆษกนี่ มีคนเดียวเลยใช่ไหมครับโอ้ยเก่งมาก เอา คนไหนเป็นโฆษกคะ เอาพร้อมกันเลยบอส 3 4พร้อม สวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูก
พัฒนาเด็กเล็กวัดโชติการามเชิญชมได้แล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอด เต้นประกอบเพลงไงง่องมาเลยจ้าผู้ปกครองกันหน้าต้องเต้นให้สู้ลูกเด้อ จัดให้ค่ะจัดให้ไงง่องลูก
พอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที
ได้การได้การสุดยอด เอ้า ขนาดหลานชนี้ไม่เท่ามันจะชอบใจวะ ต้องจังสิ
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 บ่เคยเกี่ยงจักเทื่อแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นปอดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงง อ้าว ไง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 งอ เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเคยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพายาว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 สาวบ้านเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตรึมนะเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
เอายาว
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเคยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพายาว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 สาวบ้านเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตรึมนะเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันไงงงบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
ปรบมือดังๆสุดยอดเลยนะคะโอกาสนี้เรียนเชิญท่านอบต.ปราศัย ดงโทษนะคะอบต.จากหมู่9คนทันกลางนะคะเกียรติมอบรางวัลกับลูกหลานบนเวทีเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเข้าแถว อยากเอาอีกโอ้เดี๋ยวคุณป้าจัดให้ลูกอยากเอาอีกคนเหมา <laughs> สุดยอดเลยนะคะเอามอบด้านหน้าเลยค่ะท่านอบต.คะ นะคะ โอ้นะคะสุดยอดสุดยอดยังนี่จะว่าอยากเต้นอีกคนเหมา คนอยากเอาอีกคนจะน้องเสื้อแดงนี่นะ โอเค ค่ะท่านอบต.มาสายรอจับรางวัลก่อนนะคะ ให้ลูกหลานลงเวทีอ่ะมาค่ะท่านอบต.มาสายจะมอบรางวัลให้กับ วันนี้อีกนะคะ ลงทางพุทธลงทางพุทธ เอากระเป๋าจากท่านผอ.วิมลโคตวงศ์นะคะคนมีกระเป๋ามามอบให้เป็นของขวัญวันเด็กวันนี้นะคะอ้าวสะจักรางวัลโต๊ะ 5 รางวัล ค่ะชิ้นแรกเป็นของผอ.วิมลนะคะมา5 รางวัลยับมาเลยท่านผอ.มา เลย รางวัลกระเป๋าจากท่านผอ.วิมล ได้แก่โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี เด็กหญิงนิชาพัฒน์ศรีทัศน์ค่ะ เด็กหญิงนิชาพัฒน์ศรีทัศน์โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคีมาไหมคะ โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคีเด็กหญิงนิชาพัฒน์ศรีทัศน์ นับหนึ่ง เด็กหญิงนิชาพัฒน์ศรีทัศน์โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี นับ สองถ้ามาแล้วยกไม้ยกมือด้วยค่ะ ยกไม้ยกมือด้วย มีไหม เด็กหญิงนิชาพัฒน์ ศรีทัศน์ โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี
นะครับเห็นยกมืออยู่นะ
ยกไม้ยกมือด้วยนะคะ
ทางท่านตำรวจ
มาไหม
หลานสาวเพื่อนว่า
อายุสายละตัวเล็กน้อยนะ อยู่เฮือน <laughs> เสียใจด้วยค่ะพ่อเท่าเป็นตำรวจรับบ่ได้จ้ะ
ป้าอายุเพื่อนว่าตำรวจบริตัว นะครับ มาวันนี้นะครับงานวันเด็ก้
โอ ย
ปอนุชเพิ่นก็มาเยี่ยมเลยนะครับขอบคุณท่านปลัดนุชนาถนะครับ
ค่ะ โอ้ปนุษย์เพิ่นมาเยี่ยมอบต.หนองฮีเนาะ โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคีอีกค่ะ
อารมณ์จะบอก
เด็กชายจิรายุราชาวงศ์ค่ะ
พ้นนะ
เด็กชายจิรายุราชาวงศ์จากโรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคี อยู่ไหมเอ่ย
นะครับตอนนี้รางวัลของเรายังมีเยอะ
ถ้าเป็นใครยกไม้ยกมือด้วยนะคะเด็กชายจิรายุราชาวงศ์นับหนึ่ง
นะครับ ครับสอง
เด็กชายจิรายุราชาวงศ์โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคีนับสอง เด็กชายจิรายุราชาวงศ์โรงเรียนชุมชนหนองฮีสามัคคีนับ สาม
นะครับสำหรับรางวัลนี่จักรยานนี่ยังมีอยู่ 2 คัน
นะคะ เป็ น
พัดลม
นั้นนะคะ เราเป็นรางวัลอะไรคะน้อง เป็นกระบอกน้ำ จากนักพัฒนาชุมชนของอบต.หนองฮีของเรา2 3 รางวัลนะคะมาแล้ว กระบอกน้ำอันที่หนึ่ง ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนของรางวัลด้วยนะคะโรงเรียนบ้านนาสะเดา อยู่ทางไหนเอ่ยนั่นไงโรงเรียนบ้านนาสะเดา